สวัสดีจ้า วันนี้เราออกจากแคมป์แล้วนะคะ แพ็คของเราจะมุ่งหน้าไปที่แคมเบลริเวอร์นะคะ แล้วเราจะแวะข้างทางแถวทะเลนิดนึงนะจ๊ะ นาไนโม Island
No.
โอ้เอ็นดูเบลล่า
มีตรงไหนบ้างน่าเที่ยวนะคะทุกคนไปพบกันค่ะ
และทริปนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ 3 ในเกาะแวนคูเวอร์ เป็นทริปเดียวกันกับแคมปิ้งและ Hole in the Wall ก็จะทำคลิปแยกนะคะในแต่ละที่ อยากจะบอกว่าที่แคนาดาหน้าร้อนร้อนมากเลยค่ะ แต่น้ำทะเลน้ำตกหรือแม่น้ำสายต่างๆ ก็จะเย็นเยือกอยู่นะคะ สาเหตุเกิดจากหิมะจากภูเขาสูงละลาย
รวมไปถึงมหาสมุทรอาร์กติกและแอตแลนติกพัดพาน้ำมาค่ะ
และการเดินทางมาเกาะที่แวนคูเวอร์เราใช้บริการของเรือข้ามฟากเฟอร์รี่แวนคูเวอร์ BC มาจอดที่ท่าเรือนาไนโมค่ะ
โอ้ดูทางลูกรังนะจ๊ะทุกคน ออฟโรด ตอนนี้เราก็มาหยุดที่ Potholes นะคะ มันจะเป็นน้ำตกที่เป็นหลุมๆนะคะ มีน้ำขังน้ำตกนะคะทุกคน ลองดูกันว่าสวยขนาดไหนเนาะ เวลาเสร็จตามมาค่ะ
ตามมาค่ะ
ตามมาค่ะทุกคนหันหน้ามาก่อน ตามมาค่ะทุกคน
ตามมาค่ะทุกคน
Are you ready?
Ready.
โอ้สวยมากเลย น้ำเขียว
New doesn't. Do not fall down.
เวลาเข้าป่าแล้ว เดินดีๆนะลูก
This is scary.
อู้
Baby, what?
ดูคนกลัวความสูงเดินนะคะ ค่อยๆเดินมาเลยค่ะ ค่อยๆค่อยๆอ๋อจริงๆก็หวาดเสียวอยู่นะคะ
How are we gonna get through?
โอ้โอ้ Where? Let Daddy see it. Oh, I don't think so.
Something to drink first. Here, let me go down first.
โห
Oh.
โอ้ the roof เอาเขามีเชือกด้วย เอาไป
Yeah, no, this is gonna be kind of sketchy for you guys.
ผู้กล้าของครอบครัวเรานะคะ มือหนึ่งถือเชือก มือหนึ่งถือเครื่องดื่มค่ะ
ไปเลยเวทโอเค โอ้ยทางยากเหลือเกินน่ะ ทางชันด้วยอ่ะ
Here, let me go down first.
เราไปไม่ได้นะคะ ไปทางอื่นดีกว่า ไปลูกป่ะ โอ้ยดูทางพาเข้าป่า ไปไปไปไหนเขาบอกทางง่าย ง่ายที่ไหนอ่ะ เมื่อกี้เจออะไรดอดก็ไม่รู้เกาะขา Careful, slippery. Just hold the tree somewhere, okay? มาผจญภัยจริงๆเลยเนาะ It's okay, it's okay. You can wash in the water. เรามาถึงแล้วจ้า เย้ ในที่สุดดูก้นฉันลื่นล้มดู เลอะหมดเลย
Daddy,
อ่ะดูความสวยนะคะ ว่าสวยแค่ไหนนะ น้ำใสมาก ไปล้างมือก่อน ดูมืออีฉัน เปื้อนหมดเลย ไม่ไหวไม่ไหว ไหนรูปหัวใจ โอ้เย่ <laughs> ไปดู สวยมาก
Oh, some of those waters are slippery.
สะพานที่เราข้ามนะคะ ไป สงสัยจะเป็นแบบว่า ดึกดำบรรพ์มากเลยนะคะ น้ำกัดเซาะ มันมี Wait, it's gonna have dinosaur footprint. มีรอยเท้าไดโนเสาร์ไหมนะ ไปดูสิ Dinosaur footprint ไหม Some fossil. โอ้ นะคะทุกคน ลื่นตูดตูดตูด โอ้ย ตลก หมดกัน โอ้ย ที่คน I gonna slide here. <laughs> ลื่นตกตรงนี้
ที่ไม่ลงเล่นน้ำนี่ไม่ใช่เลยนะคะ น้ำเย็นค่ะ เราก็ไม่ได้เอาชุดมา แต่ไคลน้ำนี่ก็หนามากเลยค่ะ และที่นี่นะคะเป็นปรากฏการณ์ของธารน้ำแข็งในช่วงยุคน้ำแข็งสุดท้ายเมื่อ 15,000 ปีก่อนนู่นเลยค่ะ อุ้ยแค่คิดก็หนาวแล้วค่ะ
ปิวไม่ได้นะรองเท้ามีอยู่คู่เดียว ต้องอยู่กับฉันไปนานๆ
และได้มีส่วนในการก่อตัวเนื่องจากก้อนน้ำแข็งที่เคลื่อนไหวและละลายได้ทำลายพื้นที่ผิวและแกะสลักเส้นทางลึกเข้าไปในพื้นหินของธรรมชาติค่ะ
เราส่งตัวแทนหน่วยกล้าตายไปแล้วนะจ๊ะ ไปเลย let's go เออ ยู วู้ฮู้ <laughs> น้ำใสสะอาดมาก Get in the water babe. โอ้ <laughs> โอ้ Ooh, so slippery, this one.
Have to go this way. I'll grab your hand.
No, that's so scared. พอแล้ว สวยแล้ว โอ้โห ดูเด็กๆ
เด็กๆเล่นสงครามเมือกข้างหลังนะคะ
เอาข้ามมาลูกอึ๊บ Let daddy come first. โอเค ดูเด็กๆ หนุ่มๆ เล่นกับเมือกหนุนตะไคร่น้ำ โอ้ สนุกเขาละเน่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 เออเออเออ
I think
เด็กๆเขาหาที่นั่งได้แล้วนะคะ โอ้ทำความสะอาดขาเย่เลยกลัวเปื้อนอ่ะลูก โอ้โห ขาเปื้อน ล้างขาหน่อย
นี่นะคะก็เป็นแหล่งที่พบทองคำนั้นอยู่ในหลุมบ่อของแม่น้ำออยสเตอร์ที่สะสมอยู่ท้ายน้ำ ในหลุมบ่อเหล่านั้นพบนักเก็ตมากถึง 2.5 กรัม ชายคนแรกที่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่นี้คือเจมส์แมคกิเวอร์ ซึ่งมาที่บริเวณแม่น้ำออยสเตอร์ในปีพศ 2430 โดยบังเอิญค่ะ และในเวลาต่อมานะคะ นักสำรวจแร่โดยเฉพาะจอห์นบราวน์และจิมมี่แอสตันได้พบแร่ทองคำที่แม่น้ำออยสเตอร์ และหวังว่าจะพบแหล่งแร่ในแม่น้ำที่ใกล้ค่ายของพวกเขาที่ทะเลสาบเซอร์คัสค่ะ แม่น้ำออยสเตอร์นะคะ เป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้แสวงหาทองคำมายาวนาน การขุดเพลเซอร์ซึ่งใช้น้ำเพื่อแยกทองคำออกจากกรวดในแม่น้ำที่ถูกพัดพาไปตามกระแสน้ำจากแหล่งแม่น้ำสามารถทำได้โดยใช้วิธีง่ายๆค่ะ เช่น กระทะหรือซับซ้อนพอๆกับชุดกล่องประตูน้ำ แม่น้ำออยสเตอร์มีต้นกำเนิดมาจากภูเขาที่ราบสูงต้องห้ามบนเกาะแวนคูเวอร์ค่ะ และกินพื้นที่ประมาณ 376 ตารางกิโลเมตร และไหลลงสู่ช่องแคบทะเลจอร์เจียค่ะ
Get down, babe, get down. One, two, three. เอาไปเบลล่า โอ้โห <laughs> เย็นไหมลูก How is it?
Oh.
โอ
Sit down.
้ย
Okay. We all sit down on the count of three.
ลูกเป็ด ตกน้ำ อุ้ยลูกกับ bubble bubble ไอ้เบลล่าสกายเลอร์แพน <laughs> เก่งๆเป็นลูกโป่งเลย
Okay. Here, we'll all sit <laughs> down on the count of three. Okay, one,
Two,
three, sit down.
three, sit down. It's okay. Three, go.
Go.
Bubble.
<laughs> Bubble.
No, sit down, sit down.
<laughs>
Daddy, do you want to rock around?
When you in the water, it's not gonna cold.
The rocks are too slippery. You guys will definitely slip.
Yeah. ไปเลย bye.
Bye.
It's so nice.
Oh, that's so nice. Look at your voice.
I feel like a new person.
โอ้ดูเสียง
No splashing, no splashing.
เสียงเหมือนจะไม่ไหวนะครับ
No, I didn't go.
เสียงคุณแมทธิวเหมือนจะไม่ไหว โอ้ตายแล้ว
Bella, shoulders. Shoulders. Look at my goosebumps underwater. It's like a magnifying glass.
Oh my.
Don't forget about us.
Thought this part was easy.
Bye, Bella. Time to back home. That's it. Go back to the hotel. Oop. Skylar turn. Skylar, go with Daddy. I the last. Speed up, Skylar. Push, push, push. นี่เรากำลังขึ้นเขาแล้วนะครับ ไปลูกไป Make sure you not lose your shoe, no flip flop. One, two, three, go. Go, go, Skylar. Good boy.
My hands dirty. It's still on.
เดี๋ยวเขาไปล้างบน รถ
Good job, guys.
ล้างกางเกงหนูก็ได้ Woo, yeah, we make it. Bye. Let's go to the hotel. Good job, guys. ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลามาดาโฮเทลนะคะ อยู่ใกล้ทะเลเลย ถึงแล้วจ้า ไป ลากกระเป๋ากันไป มีสระว่ายน้ำ indoor ด้วยนะคะ อุ่นสบายจังเลย มีสาวนาด้วยเห็นไหมคะ เลิศเป็นครั้งแรกนะคะ ที่อยู่โรงแรมที่มีพัดลมแบบนี้นะคะ ไม่มีแอร์คอนจ้า ลามาดา ที่แคนาดา <laughs>